นี่นะฮะหลังจากน้ำท่วมที่น้ำพัด นี่ อันนี้เขาเรียกน้ำพัดไปนะ น้ำพัด นี่บรรยากาศ ดู บรรยากาศเดี๋ยวผมจะพาไปดูแม่น้ำที่คุยกันไว้ นี่นะฮะแม่น้ำที่น้ำเข้านา ที่ว่าน้ำท่วมนามันมาจากไอ้แม่น้ำเนี่ยแม่น้ำเล็กๆ เขาเรียกว่า น้ำห้วย ใช่น้ำห้วยนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู ไป กล้องอาจจะไม่ค่อยดีนะครับมันเพราะว่ามัน สั่นๆยังไง อันนี้ห้างโต่งนะ ห้างโต่ง อันนี้เป็นห้างโต่งเพราะว่าปีที่แล้ว มาใส่โต่งกันแต่ปีนี้ไม่ได้ใส่นะฮะเพราะว่าไม่ได้ซ่อม มันพังเลยไม่ได้เอาโต่งลงนะ ยังไม่ได้ทำเลย คงจะไม่ได้ทำแล้วแหละนะ นี่ อันนี้ที่โต่ง ที่เอาโต่งลงอันเนี้ย ที่เอาโต่งลง พอเอาโต่งลงปุ๊บเราก็จะโยนไปนู่นเลย นะ ใช่ ก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้แหละแม่น้ำนี่อันนี้ ห้วยนี้ลึกมากเลยนะฮะก็ประมาณ4 เมตรได้ นะ ก็ดู ต่ำหรือสูง นะ นี่น้ำยังเต็มอยู่เลยเพราะว่าฝนยังตกอยู่เลย เพราะว่าน้ำมันจะไม่ลดนะฮะ อันนี้มันจะไหลลง แม่น้ำใหญ่ มันจะไหลลงแม่น้ำใหญ่เขาเรียกว่า เซบั้งไฟ นะครับ มันจะไหลลงเซบั้งไฟส่วนเซบั้งไฟมันก็จะไหลลงแม่น้ำโขง นะครับ นี่น้ำมันก็เลยยังไม่ลดเพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะ แต่มันลดแหละแต่ว่ามันลดยังไม่เยอะอ่ะนี่ ก็จะประมาณนี้แหละ นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศช่วงเย็นๆ 4 โมง 4 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ประมาณ 4 โมงครึ่ง <coughs> นี่นะฮะเดี๋ยวจะหมุน ให้ดู ช้าๆนะครับ ภาพมันจะไม่นิ่งนะฮะ ภาพมันจะไม่นิ่ง เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่มีไม้กันสั่น อีกอย่างมันเป็น โทรศัพท์ราคาถูกๆนะฮะ ถ้าใครอยาก สนับสนุน ภาพดีๆภาพนิ่งๆนะครับ ก็อยากได้อยู่แหละอยากได้เครื่องใหม่อยู่แหละแต่มันไม่มีเงิน อยากได้ iPhone นู่นแหละ แต่เงินมันไม่มี พอแล้วก็ดูแค่นี้แหละ ดูเบอร์เอาก็ได้นี่แหละเนาะ ฟ้า ฟ้า ดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศไกลๆมากเลย บรรยากาศโคตรดีนะฮะ แต่ว่าไอ้ ฝนมันจะตกทั้งวันเลย ฝนมันจะตกทั้งวันเลย ทั้งวันทั้งคืนแหละ เมื่อคืนมันก็ตกทั้งคืน เช้ามาก็ตกตั้งแต่เช้า ยันเย็นเลย พยากรณ์อากาศเขาบอกว่า นู่นน่ะมันจะตกถึงวันอาทิตย์นู่นน่ะ แต่ว่าอยู่ที่ว่ามันจะตก แห้งหรือตกค่อยแค่นั้นแหละ เท่าที่ดูในโทรศัพท์นะฮะมันก็น่าจะ นี่ ดูนะฮะ เกิดจากน้ำท่วม นะ น้ำมันพัด ข้าว ล้มหักระเนระนาด พายุเท่าที่ดูในโทรศัพท์นะฮะ เดือนนี้ทั้งเดือนแล้วฮะนู่นน่ะถึงวันที่ไอ้28 29นู่นน่ะ พายุเข้า แต่ก็ยังโชคดีที่ว่าแบบว่า มันตกไม่ค่อยแรง นะครับ คันนาก็จะประมาณนี้ นะฮะ ที่นี่ก็เป็น ที่เมืองอาจสะพรนะครับ แขวงสะหวันนะเขตเขตจุดสุมโนนมีไซ กองนะณจุดนี้ เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรให้ดูเดี๋ยว ผมจะถ่ายมา อีกนะครับสวัสดีครับ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง